น้องพีร์ ลูกแฝดพ่อบีมแม่ออย อย่างแม่น ใบ้หวยเข้าเต็มๆตรงๆ 2 งวดติดสำหรับครอบครัวนักร้องของนักร้องหนุ่มบีมกวี และภรรยาคนสวยอย่างออย ที่มักจะมีโมเมนต์สุดอบอุ่นมาเสิร์ฟให้แฟนๆ ได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมและยิ่งปัจจุบันได้ขึ้นแท่นเป็นครอบครัวที่มีเหล่าบรรดาพี่ป้านาอาชื่นชอบกันเป็นอย่างมาก หลังมีลูกแฝดน้องพีน้องที และน้องไอวาน้องอัญญา ล่าสุดทำเอาเฮกันลั่นน้องพีอย่างแม่น ใบ้หวยพี่ๆแฟนคลับเข้าเต็มๆตรงๆ 2 งวดติด โดยน้องพีได้วงตัวเลขในการบ้านมาเลข 91 ก่อนหวยออก 1 วัน ซึ่งตรงกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 ธันวาคม โดยงานนี้ทางด้านออยได้โพสต์เลขการบ้านที่น้องพีทำพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า การบ้านพี่ทีน้องพีเมื่อวาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ